ดูอันนี้ จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎี นี่คือจุดที่ผมอยู่ และนี่คือ ice wall แล้วก็ ice wall และเขาอยู่ตรงนี้ เทคนิคการปาระเบิดของผมก็คือผมจะปาไปฝั่งซ้ายก่อนหนึ่งลูก แล้วก็ปาไปฝั่งขวาอีกหนึ่งลูก เพื่อให้เขาหลบไม่ได้ ใช่ครับมันปกติ แต่ผม200 IQ ผมจะปาไปตรงนี้อีกหนึ่งลูก ใช่ครับ ถ้าเขาหลบตรงนี้ หรือว่าหลบตรงนี้ได้ หรือว่าโดนแต่ไม่ตาย เขาก็จะหล่นแล้วก็วิ่งมาข้างหน้า แล้วก็มาเจอลูกที่ 3 ของผม โอ้โห 200 IQ เองปาระเบิดยังไม่เซียนไง ดูพี่ปาไว้ เนี่ยปาทุกทิศทุกทาง เอ้าโดน เห็นไหม เอ้า 200 IQ ทุกคนดูการปาระเบิดของผมอ่ะ ดูไว้เขาปายังไงระเบิดอ่ะ ดูเอาไว้เขาปายังไงเนี่ย